คุณสนธิญาณค่ะก็ร่ายกลส่งกำลังใจให้กับหมอเหรียญค่ะลูกผู้ชายคนกล้าทั้งชีวิตอุทิศเป็นราชพลีกลายเป็นประเด็นบานปลายแล้วค่ะสำหรับการโต้คารมอย่างดุเดือดระหว่างนายสิระกับหมอเหรียญทองจากการเรื่องสร้างโรงพยาบาลสนามแถวแจ้งวัฒนะในการรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีการท้าให้แจ้งความจับกันหลายคนค่ะก็วิพากษ์วิจารณ์ตัวนายสิระที่ไปขัดขวางและก็แจ้งความกับทางด้านของหมอเหรียญกระนั้นค่ะก็มีผู้คนหลากหลายวงการให้กำลังใจหมอเหรียญทองโดยเหตุการณ์นั้นนะคะก็เริ่มมาจากการที่ทางด้านของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะได้เปิดรับบริจาคเงินจากพี่น้องประชาชนนำไปจัดตั้งห้อง ไอ ซี ยู สนามสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อาการรุนแรงรวมไปถึงโรงพยาบาลสนามให้ผู้ที่มีอาการในกลุ่มสีเหลืองมาใช้บริการ ในการดำเนินการดังกล่าวค่ะเพราะเป็นเรื่องจำเป็นมากที่ต้องเร่งสร้างเตียง ไอ ซี ยู สำหรับผู้ป่วยกึ่งวิกฤตและวิกฤตเนื่องจากทุกวันนี้ไม่มีการคัดกรองผู้ป่วยที่ชัดเจนผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤตต้องใช้ห้อง ไอ ซี ยู เพิ่มขึ้นรายวันต่อมาค่ะทางด้านของนายสิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรก็ได้เดินทางลงพื้นที่เพื่อไปตรวจสอบการตั้งโรงพยาบาลสนามของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาและพบว่าได้เตรียมพร้อมตั้งโรงพยาบาลสนามแล้วอาทิมีเต็นท์กลางในพื้นที่ตั้งเครื่องปรับอากาศและก็จะมีการนำเรื่องนี้เข้าหารือในกรรมาธิการเพื่อตรวจสอบโดยจะเชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลโดยนายสิระค่ะอ้างว่าได้รับหนังสือจากกลุ่มชาวบ้านเขตหลักสี่เพื่อคัดค้านและขอให้ตรวจสอบการตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ซอยแจ้งวัฒนะ สิบสี่ ของหมอเหรียญทองว่าเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับของกฎหมายหรือไม่ รวมถึงค่ะขอให้มีการตรวจสอบการรับบริจาคเงินทั้งนี้ตัวแทนชาวบ้านกังวลต่อความปลอดภัยทางด้านสาธารณสุขการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่เนื่องจากโรงพยาบาลสนามตั้งใกล้ชุมชนตลาดและห้างสรรพสินค้าอย่างไรก็ตามค่ะหลังจากนั้นค่ะทางด้านของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมรักษาการหัวหน้าพรรคไทยภักดีก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความสนับสนุนหมอเหรียญทองพร้อมทั้งให้นายกรัฐมนตรีช่วยออกมาดูแลพฤติกรรมของนายสิระหลังจากนั้นก็ปรากฏว่ามีคนเข้ามาร่วมให้กำลังใจหมอเหรียญทองอย่างต่อเนื่องรวมทั้งนายชูชาติศรีแสงอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าศาลฎีกาก็ได้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Facebook ว่า ผมขอให้กำลังใจคุณหมอที่ต้องทำงานเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนเสียชีวิต ใครเป็นคนดีหรือไม่ประชาชนตัดสินใจได้ครับโดยเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านของนายสิระก็ได้มีการเดินทางไปยังสน.ทุ่งสองห้อง เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษพลตรีนายแพทย์เหรียญทอง กรณีมีการโพสต์ FACEBOOK ให้ร้ายจนได้รับความเสียหาย ภายหลังไปตรวจสอบโรงพยาบาลสนามของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ จึงต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ด้วยการแจ้งความในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา และดูหมิ่นเจ้าพนักงาน เพราะทำหน้าที่สสลงพื้นที่ดูแลประชาชนได้รับร้องเรียนว่าไม่ได้รับความปลอดภัยจากการตั้งโรงพยาบาลสนาม ซึ่งไม่มีการป้องกันการแพร่เชื้อ การระบายน้ำเสียและอื่นๆ เนื่องจากพื้นที่นั้นเป็นชุมชนที่พักอาศัย มีตลาดและผิดระเบียบสถานพยาบาลตามกฎกระทรวงที่ต้องห่างไกลชุมชน และในวันเดียวกันนี้ทางด้านของ Facebook ไทยภักดี ก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่า ทองคำต้องสู้ไฟ ไม้ต้องสู้ลมเรียนคุณหมอเหรียญทองอย่าได้หวั่นไหวกับสิ่งที่มากระทบ ท่านมิได้ต่อสู้เพียงลำพัง เซฟหมอเหรียญทอง นอกจากนี้ก็ยังมีเพจ Facebook ของสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม ซึ่งก็ได้มีการโพสต์ข้อความของนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม ประธานคณะกรรมการสถาบันทิศทางไทย ที่ได้แต่งบทกลอนให้กำลังใจหมอเหรียญทองว่า สนธิญาณว่าไว้ลูกผู้ชายคนกล้าท้าสิบทิศทั้งชีวิตอุทิศเป็นราชพลี ประชาชนประจักษ์คุณความดี โปรดจดจำชื่อนี้คือเหรียญทอง ขอให้กำลังใจครับ